มากนะที่ หรือที่เรียกว่าอริยทรัพย์นะอริยทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ที่จะติดตามเราไปได้นะใน ภพภูมิต่อๆไปนะซึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสว่าอริยทรัพย์หรือธรรม7อย่างที่มีอุปการะมากนั้นก็มีศรัทธา นะ ศรัทธาก็คือ ความเคารพความเชื่อมั่นนะในคุณงามความดีทั้งหลายนะมีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีสุตตะมีจาคะแล้วก็ปัญญา นะทั้งหมด7ประการก็คือความศรัทธาในคุณงามความดีนะศรัทธาใน คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะ ศรัทธาใน บุญคุณของคุณบิดามารดาเหล่านี้เป็นต้นนะ นอกจากในเรื่องของศรัทธาแล้วก็เป็นเรื่องของศีลนะโดยเฉพาะในเรื่องของศีลห้าการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดนะ การไม่ดื่มสุราอะไรต่างๆเหล่านี้ นะ ศรัทธาศีลหิรินะหิริก็คือความ เกรงกลัวต่อบาปนะเกรงกลัวที่จะไม่ทำบาปนะ ละอายคือว่าคือไม่อยากทำแม้คนจะรู้ไม่รู้ก็ไม่อยากทำ บาปนั้นนะ เขาเรียกว่าหิริความละอายต่อบาป โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปว่าทำไปแล้วมันเกิดผลแห่งบาปขึ้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับเรานะ สุตตะก็คือการศึกษาค้นคว้าการได้ฟังอะไรต่างๆมามากนะ ศิลปะความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆเหล่านี้ นะแล้วก็ จาคะนะการให้การช่วยเหลือผู้อื่น นะแล้วก็ในเรื่องของปัญญา นะปัญญา ที่จะเข้าใจนะความเป็นจริงของโลกใบนี้ว่ามีทั้งความสุขความทุกข์ นะมีสรรเสริญมีนินทามีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ เหล่านี้เป็นต้นนี่คือ ธรรมะมีอุปการะมากนะ นอกจากนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสไว้ใน เนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มนี้เกี่ยวกับเรื่องการตัดวาจาที่ไม่ส่อเสียด เป็นวาจาที่อ่อนหวานพระพุทธองค์เองก็ทรงตรัสว่าตัวตถาคตเองเนี่ยก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะจากการหลังจากการสั่งสมโพธิญาณต่างๆแล้วเนี่ยนะก็ถึงได้มา บังเกิดเป็นพระ โคตมพุทธเจ้านะซึ่ง องค์นั้นก็มีแต่ความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านมีเมตตานะมีการเจรจาที่ไพเราะ ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์นะแก่ สังคมนะเหล่านี้เป็นต้นซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการที่มีบันทึกไว้ในสิงคาลกสูตรที่พระองค์ได้ทรงตรัส โปรดสิงคาลกะคหบดี นะว่า ตัวท่านเนี่ยตัวตถาคตเนี่ยก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะแต่ก็เน้นในเรื่องของความเพียรในเรื่องของการพูดจาที่ไพเราะอ่อนหวานนะการบริจาคการให้มีน้ำใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการ กล่าวถึงจิตใจที่ประกอบไปด้วยพรหมวิหารธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ ว่าสิ่งเหล่านี้นะ ก็ย่อมถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้เหมือนกัน นะนอกจากนี้ในเรื่องของการกล่าวถ้อยคำเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพึงกล่าวโดยเวลาอันเหมาะแก่กาลเทศะกล่าวด้วยถ้อยคำที่เป็นความจริงถ้อยคำที่มีความอ่อนหวานถ้อยคำที่เป็นประโยชน์แล้วก็ประกอบด้วยเมตตาจิต นะ แล้วพระพุทธองค์ก็ได้ทรงตรัสสอนนะในเรื่องของแก่พระสาวกของพระองค์ว่าพึงมีศรัทธาในคุณงามความดีนะรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพพูดจาไม่โอ้อวดปรารภความเพียร นะมีปัญญานะเข้าใจถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการ เกิดการดับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ในพระบาลีที่ว่ากาลานุรูปังวะทุวังนิยุนเชตินะพึงประกอบธุระ นะให้เหมาะนะแก่การเวลานะรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักการรู้จักประมาณรู้จักชุมชนแล้วก็รู้จักบุคคลนะในสัพปุริสธรรม7เหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระนะใน ธรรม7อย่างที่มีอุปการะมากซึ่งพี่จะได้อ่านให้ฟังว่าธรรม7อย่างมีอุปการะมากธรรม7อย่างควรเจริญธรรม7อย่างควรกำหนดรู้ธรรม7อย่างควรละธรรม7อย่างเป็นไปในส่วนข้างเสื่อมธรรม7อย่างเป็นไปในส่วนพิเศษธรรม7อย่างแทงตลอดได้ยากธรรม7อย่างควรให้เกิดขึ้นธรรม7อย่างควรรู้ยิ่งธรรม7อย่างควรทำให้แจ้ง ธรรม7อย่างมีอุปการะมากเป็นไฉนนะก็ได้แก่อริยทรัพย์7คือ1ศรัทธาธนะศรัทธาธนะก็คือทรัพย์คือศรัทธา2ศีลธนะทรัพย์คือศีล3หิริธนะทรัพย์คือหิริ4โอตัปปะธนะทรัพย์คือโอตัปปะ5สุตตะธนะ ทรัพย์คือสุตตะนะหรือการค้นคว้าการฟังนะจาคะธนะทรัพย์คือจาคะการบริจาคช่วยเหลือปัญญาธนะทรัพย์คือปัญญานะนี่คือธรรม7อย่างมีอุปการะมากก็ประกอบไปด้วยศรัทธาศีลหิริโอตัปปะสุตตะจาคะแล้วก็ปัญญา นะเป็นอริยทรัพย์ที่จะได้ติดตามตัวเราไปนะ นอกจากนี้นะในเนื้อหาที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวว่า พระมหาบุรุษไม่ตรัสวาจาส่อเสียดที่ทำความแตกแก่พวกที่ดีกันคือคำที่ก่อวิวาทเป็นเหตุให้แตกกันมากขึ้นทำเรื่องที่ไม่ควรเป็นเหตุให้ทะเลาะกันที่ทำความแตกกันให้เกิดแก่พวกที่ดีกันทรงตัดแต่วาจาอ่อนหวานนะ พระตถาคตเจ้าเนี่ยพระมหาบุรุษเราเนี่ยตรัสวาจาที่อ่อนโยนอ่อนหวานอันส่งเสริมความไม่วิวาทอันก่อความสมานฉันท์แก่พวกที่แตกกันบรรเทาความทะเลาะของชนทำให้หมู่ชนมีความสามัคคีกันยินดีเบิกบานอยู่กับประชาชนเหล่านี้เป็นต้น นะนอกจากนี้พระองค์ก็ทรงตรัสกับ พระสาวกว่าภิกษุทั้งหลายตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพก่อนในกำเนิดก่อนได้ละคำหยาบเว้นจากคำหยาบกล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษไพเราะหูน่ารักจับใจเป็นคำของชาวเมืองชนส่วนมากรักใคร่ชอบใจตถาคตย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมพอกพูนทำให้ไพบูลย์ครั้นจุติในโลกสวรรค์นั้นแล้วกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมได้ซึ่งมหาปุริสลักษณะสองประการคือหนึ่งมีชีวหามีพระชีวหาใหญ่หนึ่ง มีพระสุรเสียงดุจเสียงแห่งพรหมหนึ่งเหล่านี้เป็นต้น นะที่พระองค์ทรงตรัส กล่าวกับพระภิกษุทั้งหลายส่วนในเรื่องของการที่ทรงโปรดสิงคาลกะคหบดีนั้นเนี่ยนะพระองค์ก็ได้ตัดโปรดแก่ สิงคาลกะคหบดีนะไว้ในเรื่องของความเป็นคนไม่เกียจคร้านนะการมีน้ำใจการให้การเจรจา นะการประพฤติตนที่เป็นประโยชน์นะเหล่านี้เป็นต้นนะ ท่านกล่าวถึงเรื่องทิศทั้ง6ด้วยนะคือทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องขวาอะไรนะทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่ามารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวาบุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลังมิตรอมาตย์เป็นทิศเบื้องซ้ายทาสกรรมกรเป็นทิศเบื้องต่ำสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน คฤหัสถ์ในตระกูลผู้สามารถพึงนอบน้อมทิศเหล่านั้น บัณฑิตผู้ทรงพร้อมถึงด้วยศีลเป็นคนละเอียดและมีไหวพริบมีความประพฤติเจียมตนไม่กระดื้อกระด้างผู้เช่นนั้นย่อมได้ยศ คนหมั่นไม่เกียจค้านจำไว้นะคนหมั่นไม่เกียจค้านย่อมไม่หวั่นไหวในอันตรายทั้งหลายคนมีความประพฤติไม่ขาดสายมีปัญญาผู้ เช่นนั้นย่อมได้ยศคนผู้สงเคราะห์แสวงหามิตรที่ดีรู้เท่าถ้อยคำที่เขากล่าวปราศจากความตระหนี่เป็นผู้แนะนำชี้แจงตามแนะนำผู้เช่นนั้นย่อมได้ยศ การให้หนึ่ง การเจรจาไพเราะหนึ่งการประพฤติให้เป็นประโยชน์หนึ่งความเป็นผู้มีตนเสมอในธรรมทั้งหลายในคนนั้นๆตามสมควรหนึ่งทำเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจในโลกเหล่านี้แลเป็นเหมือนเพลา ทำให้รถแล่นไปได้นะ หากธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้ไม่พึงมีไซมารดาบิดาไม่พึงได้รับความนับถือหรือความบูชาเพราะเหตุแห่งบุตร เพราะบัณฑิตทั้งหลายพิจารณาเห็นธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้โดยชอบบัณฑิตเหล่านั้นจึงถึงความเป็นใหญ่และเป็นผู้อันหมู่ชนสรรเสริญทั่วหน้า นะพระองค์ทรงตรัสในเรื่องของความไม่เกียจค้านความเป็นผู้มีน้ำใจการให้การเจรจาที่ไพเราะอ่อนหวานนะการประพฤติตนที่เป็นประโยชน์นะปราศจากความตระหนี่แสวงหามิตรที่ดีอย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็น สิ่งที่สุดยอดนะสุดยอดนะนอกจากนี้ก็ในเรื่องของจิตที่เมตตาในพรหมวิหารธรรมนะก็มีเนื้อหาที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ นะ ว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้หนึ่งมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ตามในนี้ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวาแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในทุกที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตาไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีใจประกอบด้วยกรุณามุทิตาและอุเบกขา นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นความงดงามนะที่ ใจประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นอกจากนี้ในเรื่องของการกล่าวถ้อยคำนะว่าพึงกล่าวถ้อยคำที่ อยู่ถึงเวลาอันควรจะกล่าวนะกล่าวด้วยคำจริงคำที่อ่อนหวานนะ คำที่เป็นประโยชน์นะแล้วก็แฝงไว้ด้วยความมี เมตตาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกล่าวถ้อยคำที่ดีมาก อันภิกษุผู้เป็นโจทย์ที่ประสงค์จะโจทย์ผู้อื่นพึงตั้งธรรมห้าประการไว้ก่อนคือหนึ่งเราจักกล่าวโดยการอันควรจักไม่กล่าวโดยการอันไม่สมควรนะกล่าวให้ถูกที่ถูกเวลาสองเราจักกล่าวด้วยคำจริง สามเราจักกล่าวด้วยคำอ่อนหวานสี่เราจักกล่าวด้วยคำที่มีประโยชน์ห้าเราจักกล่าวด้วยเมตตาจิต นะ กล่าว เวลาการอันควรกล่าวด้วยถ้อยคำที่จริงกล่าวด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานอ่อนโยนเป็นถ้อยคำที่มีประโยชน์และประกอบด้วยเมตตาจิตนอกจากนี้ในการดำรงตนนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราพึงเป็นคนที่ไม่โอ้อวดมีศรัทธา มีสุขภาพนะคือรักษาสุขภาพที่ดีความลบความเพียรแล้วก็มีปัญญาเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็ มีกล่าวว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้หนึ่งเป็นผู้มีศรัทธาเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้ว สองเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีทุกข์น้อยประกอบด้วยเตโชธาตุสำหรับย่อยอาหารสม่ำเสมอไม่เย็นนักไม่ร้อนนักเป็นอย่างกลางๆควรแก่บำเพ็ญเพียรสามเป็นผู้ไม่โอ้อวดไม่มีมารยาเปิดเผยตนตามความเป็นจริงในพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีที่เป็นวิญญาชนทั้งหลายสี่เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อจะละอกุศลนะเพื่อยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมห้าเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาที่เห็นความเกิดและความดับอันประเสริฐชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นะแล้วในประการสุดท้ายก็คือธรรม7อย่างมีอุปการะมากที่ เมื่อกี้หลวงพี่ได้ตั้งเป็นหัวเรื่องไว้นะว่าธรรม7อย่างนั้นก็ มีอุปการะมากก็คือ1ศรัทธาธนะทรัพย์คือศรัทธา2ศีลธนะทรัพย์คือศีล3หิริธนะทรัพย์คือหิริ4โอตปปะธนะทรัพย์คือโอตปปะ5สุตตธนะ ทรัพย์คือสุตตะ6จาคะธนะทรัพย์คือจาคะ7ปัญญาธนะทรัพย์คือปัญญาเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนนั้นก็คือให้เรานั้นมีปัญญาที่ทำจิตนะผู้มีปัญญาก็ต้องทำจิตไม่ให้มีความฟุ้งซ่านนะการทำงานเนี่ยก็ต้องใช้หลักมัชฌิมาปฏิปทาไม่เข้มงวดเกินไปต้องรู้จักการพักผ่อนบ้างนะการคบคนนะมนุษย์เป็นหมู่คณะนะเป็นสัตว์ที่อยู่ในหมู่คณะมันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะพระองค์ทรงตรัสให้กำลังใจว่าการทำความดีมันเหมือนการพายเรือทวนน้ำนะมันต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจิตโดยทั่วไปแล้วเนี่ยธรรมชาติแห่งจิตเนี่ยมันย่อมลงไหลลงสู่ที่ต่ำเหมือนน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำนั้นการทำความดีเหมือนกับเป็นการฝืนความรู้สึกนั้นก็เหมือนกับการพายเรือทวนน้ำนะหรือเหมือนเกลือรักษาความเค็มอะไรเหล่านี้พึงปฏิบัติให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มมีพระบาลีว่าลักเขยยะอัตโนสาธุนะละวนังโลนะตังยะถาพึงรักษาความดีของตนไว้ประดุจเกลือรักษาความเค็มเหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสก็คือให้เราได้เห็นประโยชน์ของกาลเวลาเพราะว่าการเวลานั้นมันย่อมกลืนกินสรรพสัตว์นะในพระบาลีว่ากาโลมัสติภูตานิสัพพาเนวะนะสหัตตนานะการเวลานั้นย่อมกลืนกินสรรพสิ่งนะการช่วยเหลือเกื้อกูลนะในจาคะนะเป็นสิ่งที่ ดีเลิศนะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครที่จะหนีกฎแห่งกรรมไปได้นะกรรมนั้นย่อมติดตามเหมือนล้อเกวียนที่แบบว่า หมุนไปตามรอยเท้าของเกวียนเท่านั้นนะนอกจากนี้พระองค์ก็ยังให้กำลังใจกับผู้ทำความดีว่าการที่ทำความดีนั้นแม้คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเรานี่แหละรู้นะเพราะนั้นเมื่อเรารู้นะมันก็จะเกิดความสุขในจิตใจของเราได้นะเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ทรงตรัสให้เรามีความสำรวมในกายวาจาใจการคิดการพูดการทำนั้นต้องกระทำด้วยความมีสตินะแล้วก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะพึงรีบทำกิจที่ค้างให้สำเร็จนะลุล่วงนะเหล่านี้เป็นต้นการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเนี่ยมันยากนะพระองค์ทรงตรัสว่ากรรมนั้นเป็นการจำแนกสัตว์เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนหลวงพี่เปิดไฟเนี่ยมันมีเป็นตัวเล็กกว่าลิ้นอีกนะ นับหมื่นนับแสนตัวเลยหน้าห้อง ฟังแล้วอย่าเวอร์อย่าคิดว่าหลวงพี่พูดเวอร์นะมันเยอะมาก เยอะมากอ่ะแบบเยอะ เดี๋ยวมันจะคล้ายอาจารย์เฉลิมชัยไปแล้วนะ คือมันเยอะจริงๆอ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเลยโอ้โหตัวเล็กกว่าลิ้นอีกอ่ะตอนมาเล่นไฟอ่ะโอ้โหเลยถึงนึกว่าจริงเลยกรรมเนี่ยเป็นเครื่องจำแนกสัตว์การเกิดเป็นมนุษย์แต่ละคนพระองค์ทรงตรัสว่า ปริมาณเท่ากับเขาโคคือโคตัวหนึ่งเนี่ยมีเขาแค่สองเขาใช่ไหม แต่ว่าขนแต่พวกสัตว์เนี่ยเกิดเป็นสัตว์เนี่ยมันเท่ากับขนโคก็คือแสนเลย จริงเลยนะจริงเลยเพราะนั้นกรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์เหล่านี้เป็นต้นเพราะในธรรมะ7ประการนะธรรม7ประการที่มีอุปการะมากก็คือศรัทธานะความเชื่อมั่นในคุณงามความดีศีลการรักษาศีลให้ได้ให้มากที่สุดหิริความละอายที่จะทำบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวในผลแห่งบาปนั้นเพราะว่า กรรมเนี่ยมันติดตามเราไปเหมือนโคที่เดิน เหมือนล้อเกวียนที่ตามรอยเท้าโคสุตะศึกษาฟังความรู้จากครูบาอาจารย์นะจาคะมีโอกาสช่วยเหลือก็ช่วยเหลือปัญญานะความเข้าใจในการเกิดการแก่การเจ็บการตายว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นนี่คือสาระสำคัญในพระไตรปิฎกเล่มที่16ที่หลวงพี่ได้พูดถึงเรื่องธรรม7อย่างมีอุปการะมากที่นี่เป็นดอยแม่สลองเป็นมุมหนึ่งที่เงียบๆนะแต่ว่า ก็สวยงามนะหลวงพี่ก็เลย เอาสถานที่แห่งเนี้ยนะ มาเป็นที่ให้พวกเราได้พบได้เห็นนะ ก็เดี๋ยวจะได้พาออกไปดูนะท้องฟ้ายามนี้ก็งดงามนะงดงามนะที่นี่เขาเรียกว่าดอยหมอกดอกไม้นะดอยหมอกดอกไม้ นะ มีสถาปัตยกรรม นะที่เน้นในทางของพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน นะ ก็มีความท้องฟ้าในท่ามกลางของท้องฟ้าที่สดใสนะที่หลวงพี่ได้ มากล่าวนะมาพูดถึงในเรื่องของธรรม7อย่างมีอุปการะมากนะธรรม7อย่างมีอุปการะมาก เพราะนั้น ก็มีความสวยงามงดงามอย่างที่พวกเราได้เห็นอยู่ในเวลานี้นะมีต้นสนนะต้นสนใหญ่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยย่อมมีความหนาวเย็นนะเพราะว่า ต้นสนนั้นต้องเกิดบนที่สูงนะปลูกบนที่สูงซึ่งมีความ เย็นอยู่พอสมควรนะนี่ก็เป็นธรรมชาติของ ดอยแม่สลองในมุมแห่งหนึ่งนะที่ พวกเราได้ขึ้นมา เจริญภาวนาที่นี่นะ ก็ พร้อมกับ ได้ถือว่าเป็นโลเคชั่นในการ เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพราะนั้นเดี๋ยวหลวงพี่ก็ จะได้กล่าวสรุปนะเรื่องราวถึงธรรม7อย่างมีอุปการะมากก็คือ ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะ จาคะแล้วก็ปัญญา นะ ว่า อริยทรัพย์นั้นสำคัญยิ่ง กว่าสิ่งไหน เป็นสิ่งที่นำพาไปสู่โลกหน้า ทรัพย์สมบัติภายนอก ต่างนานา ไม่ว่ารถยนต์บ้านหรือที่ดิน เมื่อเราต้องลาลับจากโลกนี้ สิ่งทั้งหลายป่นปี้มาลายสิ้น ไม่มีทางตามตัวเราไปได้เป็นอาจิน ที่ยนยินได้คืออริยทรัพย์นา สิ่งนั้นคือศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ สุตตะจาคะปัญญามั่น นะขอให้เราศรัทธาความดีพัน รักษาศีลให้มั่นอย่างมั่นคง มีหิริคือความ ละอายบาป โอตัปปะนั้นเล่าเกรงกลัวนั่น สุตตะฟังหาความรู้ อยู่เนินเนา จาคะเฝ้า บริจาค ถ้าหาก มีปัญญาที่เข้าใจการเกิดดับ เข้าใจในกฎไตรลักษณ์เป็นศักดิ์ศรี อนิจจังทุกขังอนัตตามี สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงแท้และแน่นอน มนุษย์นั้นพึงไม่ตัดวาจา ชั่วที่หมองมัวหม่นไหม้เป็นหนักหนา พึงตัดวาจาอ่อนหวานเป็นธรรมดา เป็นวาจาจริงแท้อย่างแน่นอน ไม่พูดจาส่อเสียดหรือหยาบหยาม ไม่พูดจาเพ้อเจ้อหรือพร่ำ เพ้อ ในสิงขร พระพุทธองค์ทรง ตรัส คำขจร ว่าการเจรจาไพเราะสำคัญจริง ประพฤติตนนั้นให้เป็นประโยชน์ พึงมัน วิริยะไม่เกียจค้าน มีกรุณาเมตตาอยู่นมนาน อุเบกขาคงมั่นนิรันดร กล่าวถ้อยคำที่เหมาะกับการกล่าว กล่าวด้วยคำจริงนั่นตามคำสอน เป็นวาจาที่อ่อนหวานอย่างแน่นอน และมีประโยชน์สังวรตลอดไป อีกทั้งวาจานั้น มีเมตตาจิต ให้คนฟังได้สะกิดในใจได้ เกิดความชุ่มฉ่ำในฤทัย อย่าปล่อยให้เขาเหี่ยวเฉาในวิญญา เพราะฉะนั้นความเมตตาสำคัญนัก ที่เราจะกระทำเช่นนั้นหนา พระพุทธองค์สอนเหล่าพุทธบริษัทนา ว่าพึงไม่เป็นคนโอ้อวดหรือมีมายาอยู่นั่นเอง พึงปรารภในความเพียร มีปัญญาเห็น ในสติมั่น เห็นการเกิดแก่เจ็บตายอยู่โดยพลัน สิ่งเช่นนั้น นำจิตนิรันดร ผู้ปัญญาพึงทำจิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่รำคาญในตนตามสังขาร ทำงานอย่าเข้มงวด จนม้วยมอนต้องพักผ่อนไปบ้าง จึงจะเจริญ มนุษย์นั้นอยู่ด้วยกันเป็นสังคม ในคณะเหมาะสมเป็นหนักหนา เมื่อใครต้องเดือดร้อนในวิญญา เราก็ช่วยนำพาเกื้อกูลกัน การทำความดีนั้นเหมือนพายเรือ ที่ทวนน้ำ ทนงอย่างเสือเป็นแม่นมั่น หรือเปรียบกับ เกลือรักษาความเค็มพลัน สิ่งเหล่านี้นั้นสำคัญจริง เพราะฉะนั้นพึงกระทำด้วยสติเข้าใจในปัจจุบันเช่นนี้ได้ เพราะกาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ไง สิ่งทั้งหลายย่อมดับ ลับโลกา การสงเคราะห์ผู้ตกทุกข์และได้ยาก เขาลำบากเราพึงช่วยเป็นหนักหนา แม้คนอื่นไม่รู้ แต่เรารู้และเทวดาเขาก็รู้เช่นกันนาเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้น ไม่มีสัตว์ใดหนีกรรมชั่ว ทุกสิ่งย่อมหมองมัวเป็นหนักหนา ทำความดีย่อมได้ดี มีเมตตา สิ่งเหล่านี้นั้นหนาสำคัญจริง ผลของการทำความดีย่อมเป็นสุข คิดทำพูดสิ่งใดฉะนั้นหนามีสติทุกครั้งในทุกครา พูดอะไรออกมาพึงกลั่นกรอง พึงรีบทำกิจธุระที่ค้างค้าง ให้สะสางการงานสโมสร ให้เสร็จสิ้นจบไป ไม่สั่นคลอน อย่าปล่อยทิ้ง เหมือนดินพอกหางหมูเอ่ย เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เอื้อนเอ่ย ในธรรม7อย่างมีอุปการะมาก ตามพระไตรปิฎกหน้า405 สำคัญนา ของมกุฎมหาวิทยาลัยเอ่ย ในเล่มที่ 16 ได้กล่าวชัด ว่ามหาบุรุษพึงไม่ตัดวาจาส่อเสียดมั่น พึงรักษาวาจาควรพูดด้วยวาจาอ่อนหวานพลัน สิ่งเหล่านั้นไม่เกียจค้านสำราญใจ มีจิตใจที่เมตตาเสียสละ มีวาจาไพเราะสมอได้ พึงกระทำประโยชน์ อย่างเต็มใจ สิ่งเหล่านี้นั้นไซ ย่อมดีนา ในพรหมวิหารธรรมประกอบด้วยเมตตามุทิตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สิ่งเหล่านี้พึงสั่งสมในวิญญา การกล่าวถ้อยคำนั้นนาพึงเป็นความจริง กล่าวถ้อยคำที่อ่อนหวานมีประโยชน์ ไม่ให้คน ต้องมาโกรธได้ยินสิ้น มีศรัทธาไม่โอ้อวดเป็นอาจิน มีปัญญาเป็นนิจสินเข้าใจตน กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสิ่ง การที่เรา ทำความดีนั้นเหมือนกับเรือที่ พายทวนน้ำเหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มที่พระองค์ทรงตรัสว่า ลักเคยยะอัตโนสาธุละวนังโลนะตังยถา นะพึงรักษาความดีของตนไว้ประดุจเกลือรักษาความเค็ม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังพระไตรปิฎกในเล่มที่ 16 ในเรื่องของธรรม7อย่างมีอุปการะมากขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาและขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่บนดอยแม่สลองแห่งนี้นะขอได้โปรดมารับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ร่วมกันและอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร